โอเคละสงกรานต์ผ่านไปแล้ว ทุกคน enjoy มากกับเทศกาลประจำปีที่เรารอคอยมานาน เราใช้เอนโดฟินกับการที่เรามีความสุขกับการสาดน้ำ เรามีความสุขกับการอยู่กับคนที่รัก เรามีความสุขกับการทำกิจกรรมต่างๆที่เราทำแล้วเรามีความสุข แต่ทุกครั้งอะครับหลังสงกรานต์คุณเคยสังเกตไหมว่าคุณจะมีอารมณ์ดิ่งดาว รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้าหลังสงกรานต์ จนบางคนเกิดภาวะซึมเศร้าเลยทีเดียว วันนี้ก็เลยจะชวนคุยเรื่องภาวะดิ่งดาวหลังสงกรานต์ จริงๆมันเป็นปกติครับ คนเราจะมีความสุข หลังมีความสุขอะครับ ต่อไปมันก็จะเป็นอาการดาว หรือไม่มีความสุข จะเคยสังเกตจากตอนเด็กๆอะครับ ผมเคยสังเกตว่าเวลาที่ผมมีความสุขมากๆ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมีความทุกข์เกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ซึ่งผมก็เพิ่งมาเรียนรู้ศึกษา แล้วก็ถามจากผู้รู้ เขาบอกว่าเป็นอาการภาวะอย่างหนึ่งของมนุษย์ ที่บางทีเราสมองเราหลั่งสารเอนโดฟิน หรือสารแห่งความสุขมากๆครับ พอร่างกายเราไม่ได้รับสารนั้นแล้วครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกหดหู่ เหมือนตอนกินเหล้าอ่ะ โอ้ยตอนกินมันฉ่ำมันโอ้ยเย้แต่พอเลิกกินนั่นแหละมันก็จะมีอาการแบบโหวงโหวงซึมซึมซึ่งมันเป็นอาการของทุกคนที่เคยเจอ ก็มีเพื่อนบางคนนะครับก็ชอบโทรมาถามว่าเอ้ยมึงกูไม่ไหวว่ะกูรู้สึกดิ่งมากๆเลย ไม่ชอบกับตัวเองในช่วงเวลานี้ ก็อธิบายอย่างเงี้ยกับมัน มันก็อ๋อเหรอ เออ กูไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าเนาะ ก็ไม่ เพราะเมื่อคืนยังเย้ยวเย้ยวปีนโต๊ะปีนต้นหมอกต้นไม้อยู่เลย นั่นคืออาการของ ผมไม่รู้ว่าศัพท์ทางการแพทย์มันเรียกอะไร แต่เราจะมีอาการนี้ ที่พูดไม่ใช่ว่าให้จมอยู่กับมันนะ ที่พูดเพื่อให้รู้ พอรู้เสร็จเราก็จะได้แก้ไข หรือตั้งรับมือกับมัน ก็ด้วยความเป็นห่วง เพราะบางทีอาการนั้นนะบางคนมันก้าวข้ามผ่านได้ยากเลยแหละด้วยรักและเป็นห่วงนะครับ <laughs> แล้วเพื่อนล่ะ เป็นกันอยู่ใช่ไหม ถ้าเป็นเม้นบอกเลย หรือถ้ามีวิธีแก้ยังไง เม้นคุยกันหน่อย จะได้เอาไปทำตาม โสดไม่แซด คุยกันเนาะ